บ้านพลับหมู่ 6 ตำบลดอนย่านาง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข บ้านพลับหมู่ 6 ตำบลดอนย่านาง เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในระดับมั่งมีศรีสุข ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลดอนย่านาง ค่อนไปทางทิศเหนือของตำบล มีลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การเพาะปลูก จำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 91 ครัวเรือน แบ่งการปกครองออกเป็น 4 คุ้มบ้าน ทำให้ง่ายต่อการบริหารจัดการของหมู่บ้าน นำโดยนายสุธีใบกุหลาบ กำนันตำบลดอนย่านาง บ้านพลับหมู่ 6 ตำบลดอนย่านาง หนึ่งในหมู่บ้านที่มีการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้านบนพื้นฐานทางสายกลาง ความไม่ประมาท พอประมาณ มีเหตุผล สร้างความมั่นคงด้านอาหารโดยสนับสนุนการปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ และแปรรูปผลิตภัณฑ์ตามความถนัด
ครับผมนายประดับใบกุหลาบนะครับ เกษียณจากงานที่เคยทำนะครับอยู่แบบพอเพียง ก็ปลูกพืชเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเราได้ที่เหลือเราก็ขายก็ปลูกโหระพากะเพราแล้วก็แตงกวามะละกอ กล้วยบุ้งก็จะเก็บขายกันทุกวันนะครับก็วันละ300-400 บาท ก็ได้ค่าขนมค่ากับข้าวครับ
สร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืน โดยมีการบริหารจัดการขยะ คัดแยกขยะ ทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ช่วยกำจัดมูลฝอยภายในครัวเรือน และทำปุ๋ยหมัก ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนย่านาง จัดโครงการขับเคลื่อนกระบวนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างยั่งยืน ทั้งมีการนำเศษผลไม้ เช่นเปลือกส้ม สับปะรด มะม่วง มาทำเป็นน้ำยาทำความสะอาด สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม บ้านพลับมีการทำกิจกรรมร่วมกันด้วยความรัก ความสามัคคี แบ่งปันกันระหว่างคนในชุมชน ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณี วันสำคัญทางศาสนา ร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส รวมทั้งออกบูธภายในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเป็นประจำทุกปี ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านพลับ เป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ เป็นสถานที่ฝึกอบรม ดำเนินกิจกรรมภายในศูนย์ อาทิ จุดเรียนรู้ผลิตจุลินทรีย์ฮอร์โมนไข่ จุดเรียนรู้การจักสานตะกร้า จุดเรียนรู้การผลิตน้ำคลอโรฟิลล์ จุดเรียนรู้การปลูกมะนาว จุดเรียนรู้การปลูกผ้า การผลิตน้ำส้มควันไม้ เพื่อลดการใช้พลังงาน พร้อมถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจ สามารถเป็นต้นแบบแก่กลุ่ม องค์กร ในตำบลดอนย่านาง และตำบลใกล้เคียง บ้านพลับนำข้อมูลจปฐ.กชช.2 ค แผนชุมชน จากการประชาคมมาวางแผนในการดำเนินงานบริหารจัดการชุมชน จัดเวทีประชาคมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรับทราบสภาพปัญหา และวางแผนให้ตรงกับความต้องการ ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งได้จัดตั้งกลุ่มอาชีพ โดยคนในชุมชนเข้ามามีส่วนในการผลิต กระจายรายได้ในชุมชน มีกองทุนต่างๆ ที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล และมีการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลดอนย่านางเป็นตำบลหนึ่งใน8ตำบลของอำเภอภาชี ห่างจากที่ว่าการอำเภอภาชีประมาณ 7 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 10,098 ไร่ มีลักษณะเป็นที่ดอน ต้องอาศัยสูบน้ำจากคลองชลประทานในการทำการเกษตร ประชากรจำนวนทั้งสิ้น 2,865 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายและรับจ้างทั่วไป แบ่งการปกครองออกเป็น 10 หมู่บ้าน โดยมีนายสุธีใบกุหลาบ หมู่ 6 บ้านพลับ เป็นกำนันตำบลดอนย่านาง การคมนาคมมีทั้งทางรถยนต์ ทางรถไฟสายเหนือ และสายตะวันออกเฉียงเหนือ ในพื้นที่ตำบลดอนย่านาง มีวัดตะโกเป็นวัดที่มีเกจิอาจารย์หลวงพ่อรวย ที่ประชาชนเคารพสักการะบูชา ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ผลการดำเนินงานกิจกรรมตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มิติด้านความมั่นคง ความมั่นคงทางอาหาร ประชากรในตำบลดอนย่านางมีการปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ แปรรูปอาหาร มีอาหารเพียงพอต่อการบริโภค พึ่งตนเองได้ และแจกจ่ายให้กับผู้อื่นภายในชุมชน ทั้งมีการเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาจำนวน 7 แปลง
ค่ะศูนย์เรียนรู้ผู้ใหญ่สำราญนะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ตอนนี้ก็มีการขยายเป็นโคกหนองนาโมเดลค่ะ แต่ละหมู่จะมีศูนย์เรียนรู้ ศูนย์ที่บ้านพลับเป็นศูนย์ใหญ่ แต่ละหมู่ก็จะมีศูนย์เรียนรู้ทุกหมู่อยู่แล้วนะคะ ผู้ใหญ่เรียนรู้จากศูนย์ใหญ่จากบ้านพลับมาแล้ว มีนักวิชาการด้านทันเกษตร ด้านประมง กศน.จะไปรวมอยู่ที่นู่นหมดเลยนะคะ แล้วเราก็มาขยายในศูนย์ของเรา ขยายต่อให้ชาวบ้านได้เรียนรู้หาประสบการณ์นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพอบรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งขยายพันธุ์ผักนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ไปตกแต่งหน้าบ้านหน้ามองได้ สามารถ จะเก็บกินเก็บขายได้นะคะ ทำปุ๋ยเศษวัชพืชผสมกันเป็นปุ๋ยแล้วเราก็เอามาใส่ผักใส่ก้นหลุมปลูกผลไม้ได้นะคะ เป็นการลดต้นทุนเรื่องการใช้ปุ๋ย แนะนำให้ครัวเรือนนะทุกครัวเรือนเรื่องอย่าไปคำนึงถึงเรื่องรายได้เยอะๆ เราคำนึงถึงการลดรายจ่ายให้มากที่สุด นะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผม นายกพิชิตคุณวงศาครับ เป็นนายก ตำบลดอนยะนางอบต.ดอนยะนางให้ความรู้แล้วก็การแยกขยะต่างๆ ตอนนี้มีรถขยะบริการให้กับชาวบ้านนะครับ ส่วนมากประชาชนในตำบลดอนยะนางและอาชีพ เกี่ยวกับเรื่องการทำการเกษตรเป็นส่วนมาก อย่างเช่นทำปลูกข้าวปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก แล้วก็ส่งเสริมรายได้เนี่ยอบต.ก็ได้ช่วยส่งเสริมรายได้อาชีพเสริม อย่างเช่น พวกสินค้าโอท็อปต่างๆที่ได้ทำมามีการทำสบู่ มีการทำ จักสานต่างๆ เรื่องของด้านการเกษตรหรืออะไรต่างๆอบต.ก็มีงบเป็นกองทุนให้กับเกษตรกรเรื่องปุ๋ย
คนในตำบลดอนยะนาง สร้างความมั่นคงในชีวิต โดยมีการเก็บออมเงินในหลากหลายวิธี ทั้งฝากธนาคาร ฝากเงินกับกองทุนต่างๆ ที่มีอยู่ภายในชุมชน ตำบลดอนยะนางมีการจัดกิจกรรมร่วมกันด้วยความรัก ความสามัคคี มีการเปิดโอกาสในการแสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของชุมชน ผ่านเวทีประชาคมต่างๆ มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการลดละเลิกอบายมุข อาทิกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน จัดสวัสดิการให้ชุมชนโดยการซื้อข้าวสารอาหารแห้งให้ผู้ยากไร้ จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด คัดกรองกลุ่มเสี่ยง และจัดแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด มีการเฝ้าระวังตั้งจุดตรวจภายในตำบล ฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ให้กับทุกหมู่บ้านภายในตำบลดอนยะนาง เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีการนำข้อมูลจปฐ กชช2ค แผนพัฒนาท้องถิ่น มาใช้ในการพัฒนาชุมชน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสำรวจปัญหาและความต้องการ นำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน มิติด้านความมั่งคั่ง การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ได้วิเคราะห์และวางแผนแก้ไขปัญหาความยากจน โดยทีมพี่เลี้ยง ทีมปฏิบัติการตำบลดอนยะนาง ลงพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาอย่างตรงจุด ส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งทุนให้คนในตำบล โดยมีกองทุนหมู่บ้านจำนวน 10 กองทุน กองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 4 กองทุน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน 1 กลุ่ม ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนจำนวน 1 ศูนย์ โดยมีการจัดสวัสดิการเพื่อประโยชน์ของสมาชิก เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีการรวมกลุ่มทำสัมมาชีพ ผลิต แปรรูป อาทิตะกร้าสาน ทำไม้กวาด ทำสบู่ น้ำคลอโรฟิลล์ จำหน่ายตามหน่วยงานราชการ ตลาด และในสื่อออนไลน์ มิติด้านความยั่งยืน ผู้นำชุมชนมีการส่งเสริมให้คนในชุมชนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ทั้งมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านพลับ หมู่ 6 ตำบลดอนย่านาง และศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชนภายในตำบล เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เปิดให้คนทั้งภายในและภายนอกชุมชนเข้ามาศึกษาดูงาน เป็นที่รวบรวมองค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ การบูรณาการความร่วมมือในหน่วยงานภาคีการพัฒนา ร่วมกับหน่วยงานราชการ ท้องถิ่น วัด เป็นการบูรณาการองค์ความรู้ งบประมาณ และทรัพยากร อาทิ ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอ อบต.ดอนย่านาง จัดตั้งศูนย์พักคอยของตำบล ในช่วงการแพร่ระบาดหนักของโควิด-19 แลกเปลี่ยน แบ่งปัน ผ่านไลน์กลุ่มรักดอนย่านาง เพื่อช่วยเหลือเชื่อมโยงกันภายในตำบล ตำบลดอนย่านางมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ทำให้เป็นตำบลที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง